สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ การยกย้ายของดวงดาวแบบนี้ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวธาตุน้ำค่ะ และลักษณะของดาวพระศุกร์นั้นก็จะเน้นไปทางรูป รส กลิ่น เสียง นั่นก็หมายถึงความสุขภายนอกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ยังหมายถึงเงิน หมายถึงทอง หมายถึงความต้องการ หมายถึงความปรารถนาอยากได้อยากมีค่ะ และยังหมายถึงเพศสัมพันธ์ด้วยนั่นเองค่ะ ในด้านดีๆของดาวพระศุกร์นะคะ ก็จะหมายถึงอารมณ์อ่อนไหว ความคิดไอเดียนะคะ การมีความหวัง ความสนุกสนานร่าเริงนะคะ ส่วนในด้านที่ไม่ค่อยดีนักของดาวพระศุกร์ นั่นก็จะหมายถึงความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ความฟุ่มเฟือยหรือว่าหลงไหลอะไรมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ถ้าจะพูดถึงเพศนะ ดาวพระศุกร์ก็จะหมายถึงเพศหญิงนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ขอให้ทราบแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าในเดือนเมษายนนี้ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณ จะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนั่นเองค่ะ แต่สมายก็ต้องขออธิบายถึงดาวพระศุกร์เป็นหลักนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงการยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์ และวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาอยู่ในราศีเมษ มาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร และได้ตำแหน่งเป็นประนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นประนั่นก็หมายถึงว่า ไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่มั่นคงนั่นเองค่ะ ด้อยกำลังอ่อนค่าลงนะคะ ตรงนี้อยากจะบอกเลยค่ะว่าในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษพออยู่ในตำแหน่งเป็นประแบบนี้เหมือนจะติดขัดเหมือนจะมีปัญหานะคะ แต่ข้อดีมีเช่นเดียวกัน ข้อดีจุดที่หนึ่งคือ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะได้มาอยู่ในบ้านในเรือนของดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ก็เหมือนกับว่าได้มาอยู่ในบ้านเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์จะสามารถจัดการสามารถหาทางออก รวมถึงสามารถขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณจะได้รับการเกื้อหนุน คุณจะได้รับการสนับสนุนดีมากเลยนะในช่วงนี้ค่ะและประกอบกันค่ะหลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็ได้โคจรมาอยู่ในตำแหน่งมหาอุดค่ะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็มาเป็นดาวคู่สมพลกันอีก จะส่งกำลังให้ดาวพระศุกร์จากที่เคยเป็นประนะ ก็จะมีความเข้มแข็งมีกำลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้สมัยจะต้องบอกเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนตกอกตกใจกลัวว่าการงานจะเกิดปัญหา เพราะว่าดาวการงานเป็นประไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยมองว่าเป็นจุดที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยได้โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร และได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์แบบนี้ การงานของคุณก้าวหน้า การงานของคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วต้องติดต่อเจรจาประสานงาน ต้องอาศัยการพูดก็ออกหน้าออกตาออกกล้องหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ถือว่าจะมีเกณฑ์ส่งผลดีให้กับคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ อีกดาวหนึ่งซึ่งเป็นดาวใหญ่นะคะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ก็ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีคนรัก มีคู่รักมาช่วยส่งเสริมผลักดันเรื่องการงานให้กับคุณเป็นอย่างดีค่ะ สมัยถึงบอกว่าแม้ว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะได้ตำแหน่งเป็นประ แต่เมื่อมองบริบทของดาวอื่นๆแล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงเฮงดวงดีมากเลยค่ะ จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นก็คือคนรักคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ ได้ก่อไอเดียใหม่ๆ ได้เกิดไอเดียใหม่ๆนะคะ ได้ร่วมหุ้นได้ร่วมลงทุนอะไรกับแฟน ก็มีเกณฑ์ที่จะค้าขายดี มีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จในด้านงานของตัวเองในสายงานของตัวเองนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะเราไม่ได้มีแฟน เราไม่ได้มีคนรักนะคะ จะมีใครมาช่วยเราตรงนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะมีคนในครอบครัวเข้ามาช่วยนะ รวมถึงอาจจะได้คู่ค้าคู่สัญญา คู่ partner นะคะ ที่มาอุดหนุนทันเวลาพอดีนำเงินมาจ่ายคุณพอดิบพอดีที่เคยดีลไว้ว่าจะเอามาจ่ายก็เอามาจ่าย หรือว่ามาตกลงซื้อของคุณ มาติดต่อมาเจรจามาใช้บริการบริษัทของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวสิงห์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์และยังโสดอยู่นะ ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจด้วยนะคะ อาจจะเจอมาจากการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ได้ทำงานสายเดียวกัน หรืออาจจะมีจากเอ่ออาจจะได้เจอจากการเดินทาง ไปติดต่อเจรจาไปพบปะลูกค้านะคะ ได้ติดต่อทางไกลแล้วได้เจอกันก็เป็นไปได้นะคะ เรียกได้ว่าดวงชะตาบุญวาสนาพาส่งนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าห่วงค่ะ การเงินการทองก็ขยับดีหมุนเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะจะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ